กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังครมุตตมันตี ณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในธรรมีคาถาเพื่อเป็นเครื่องสดสงองค์ศรัทธาบารมีที่บรรดาท่านนิสราธานะบดีทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจำปักคือวันขึ้น15ค่ำเดือน12ซึ่งตรงกับวันที่22พฤศจิกายน 2523 เป็นวันเสาร์ ความจริงวันนี้เป็นวันเพ็ญกลางเดือน12ที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มีความเข้าใจว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในพระพุทธศาสนา เพราะจัดว่าเป็นวันลอยกระทง แต่ว่าวิธีการลอยกระทงนี้จะมีประเพณีมาตั้งแต่สมัยเมื่อไรอาตมาก็ไม่ทราบ มาทราบประวัติตามของประเทศไทยก็มีว่าเริ่มขึ้นเมื่อสมัยพระเจ้ารามคำแหงมหาราชในสมัยสุโขทัย เพราะว่าสมัยนั้นถือว่าเป็นสมัยของนักบุญหรือสมัยของจอมปราชญ์ เห็นได้ว่าพิธีกรรมการบำเพ็ญกุศลต่างๆตามกาลตามรัสมัยเกิดจากสมัยนั้นมาก ทั้งนี้ก็เพราะว่าเห็นยังมีพระผู้ทรงคุณธรรมวิเศษมาก วันหนึ่งได้มีโอกาสไปเมืองสุโขทัย ไปพบวัดวัดหนึ่งซึ่งเป็นวัดร้างแต่เวลานี้ก็เริ่มจะไม่ร้างเพราะมีพระเข้าไปอยู่อาศัยสร้างความเจริญเริ่มขึ้น ในสถานที่นี้ตามประวัติเดิมว่าเป็นที่ร่างของหนังสือไตรภูมิพระร่วง คือว่าคำว่าไตรภูมิพระร่วงนี้พระร่วงไม่ได้ร่างขึ้น เป็นเรื่องของพระที่มีการไปชุมกันแล้วก็ร่างขึ้นรวมความว่าในสถานที่นั้น เป็นที่ประชุมของบรรดาพระสงฆ์ผู้ทรงคุณธรรมวิเศษ จึงให้ปฏิบัติตามพระราชดำรัสที่ความประสงค์ของพระราชาในสมัยนั้นจึงวางกำหนดการการวิธีบำเพ็ญกุศลไว้ จัดว่าเป็นอนุสรณ์ซึ่งมีความสำคัญมาก คือหนึ่งกำหนดการบำเพ็ญกองการกุศลที่มีความสำคัญได้กันหนึ่งมาฆบูชากลางเดือนสาม เป็นการกำหนดไว้ว่าบรรดาประชาชนทั้งหลายที่มีความนับถือพระพุทธศาสนา ควรจะบูชาพระรัตนตรัยแต่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรเพราะวันเป็นวันแสดงโอวาทปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์ที่มีความสำคัญมาก เพราะว่าในตอนต้นที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วยังไม่วางรากฐานของพระศาสนาไว้ เมื่อบรรดาท่านผู้ใดฟังพระธรรมเทศนาจากองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา อย่างน้อยเป็นพระโสดาบันขึ้นไป องค์สมเด็จพระจอมไตรให้บวชและส่งไปประกาศพระศาสนาทันที ภายหลังเมื่อบรรดาพระสงฆ์ในพุทธศาสนานี้มีปรากฏว่าเป็นพระอรหันต์ล้วน แล้วก็เป็นพระที่บวชในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงที่เรียกกันว่าเอหิภิกขุปสัมปทา มีปริมาณทั้งหมดประมาณ 2,500 รูป วันนั้นเป็นวันกลางเดือนสามต่างคนต่างก็มาเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเห็นพระอรหันต์ทั้งหลายที่ส่งไปประกาศพระศาสนามาประชุมพร้อมกันโดยไม่มีการนัดหมาย ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงได้สั่งประชุมสงฆ์ทั้งหมดแสดงโอวาทปาติโมกข์ วันกลางเดือนสามจึงเรียกกันว่าจาตุรงคสันนิบาต คำว่าจาตุรงค์ก็แปลว่าสี่ เพราะว่าวันนั้นเป็นวันมีองค์สี่ครบพร้อมกันคือหนึ่งบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายทั้งหมดเป็นอรหันต์ทุกองค์ และรายการที่สองเป็นพระอรหันต์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบวชให้ รายการที่สามท่านทั้งหลายเหล่านั้นมาประชุมกันโดยไม่มีการนัดหมาย และรายการที่สี่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาแสดงโอวาทปาติโมกข์จึงเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต เรียกว่าองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถยังไม่ได้วางแผนให้การที่จะประกาศพระศาสนาโดยตรง แต่ที่พระองค์ไม่ทำอย่างนั้นก็เพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นพระอริยเจ้าทั้งหมด การเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปไม่มีการพูดผิดพระพุทธพจน์บทบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็มีความเข้าใจในพระศาสนาดี ถ้าจะถามว่ายังไม่ได้เรียนมีความเข้าใจยังไง เรื่องของพระศาสนานี้ที่มีความเข้าใจหรือไม่เข้าใจอยู่ที่กำลังใจของบุคคลผู้นั้น ถ้าบุคคลผู้นั้นยังเป็นปุถุชนผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลสก็ดี หรือว่าเป็นกัลยาณชนเป็นผู้ทรงถึงฌานโลกีก็ดีพวกนี้ยังถือว่าไม่เข้าใจในพระพุทธศาสนาจริง ยังมีการผิดพลาดอยู่มากถ้าว่าบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นหรือท่านผู้ใดก็ดี ศึกษาในพุทธศาสนานี้ได้ผลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปพวกนี้มีความเข้าใจไม่ผิด และว่าการเข้าใจไม่ผิดนี้จะรู้จริงรู้แจ้งแทงตลอดไปจนกระทั่งถึงมรรคผลทุกอย่าง และข้อปลีกย่อยทุกอย่างก็เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าความเข้าใจของท่านผู้นั้นย่อมตรงตามจุดประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีผลกับผู้รับฟัง ฉะนั้นในเวลาตอนต้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงไม่ได้ทรงประกาศพระศาสนาหลักการการสอนเพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นพระอริยเจ้า แต่ในเมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นมาประชุมพร้อมกันเป็นการตรงกับประเพณีของพระพุทธศาสนา หมายความว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่อุบัติขึ้นมาจะต้องมีปฏิกิริยาอย่างนี้เสมอ เมื่อสอนคนเป็นพระโสดาบันขึ้นไปก็ทรงประกาศศาสนา ถึงเวลากลางเดือนสามบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นจะมาประชุมกันโดยไม่มีการนัดหมายซึ่งกันและกัน เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วสมเด็จพระมหามุนีทุกองค์ก็ทรงประกาศโอวาทปาติโมกข์เป็นองค์ที่สี่ เพราะว่าเป็นอาการที่สี่ ฉะนั้นวันนั้นองค์สมเด็จพระมหามุนีจึงได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์จะว่าโดยใจความเนื้อแท้จริงๆก็มีอยู่หลายสิบข้อ แต่ข้อที่มีความสำคัญยกขึ้นมาเป็นเบื้องต้นคุมความทั้งหมดก็ได้แต่หนึ่งสัพพปาปัสสะกรณัง จึงแปลเป็นใจความว่าขอท่านทั้งหลายจงแนะนำประชาชนทั้งหมดอย่าทำความชั่วทุกอย่าง สองกุศลสูปสมทา จงแนะนำให้เขาทำแต่ความดีทุกประเภท สามสจิตตประโยชน์ปันนังเมื่อเว้นจากความชั่วสร้างความดี และข้อที่สามนี้จงแนะนำให้เขาทำจิตให้ผ่องใสจากสันทกิเลส และองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็ทรงตรัสว่าเอตังพุทธานาสาสนัง ซึ่งแปลเป็นความว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์สอนอย่างนี้เหมือนกันหมด เป็นนั้นว่าวันนั้นพระพุทธเจ้าทรงประกาศธรรมนูญของศาสนาขึ้นไว้เป็นแม่บท ท่านองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงสอนแล้วถึงเวลาบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นก็ต่างคนต่างก็พากันไปประกาศพระศาสนาตามแนวของพระพุทธเจ้าตรงกัน ความจริงที่ได้สอนไว้ก่อนนั้นก็ดีถูกแต่ว่าหลักการอาจจะต่างกันไปบ้าง แต่ลงท้ายเพื่อทำให้บุคคลพ้นจากกิเลส นี่เหตุทั้งนี้การให้ทำบุญวันมาฆบูชาก็เนื่องมาจากสมัยพระเจ้ารามคำแหงมหาราชซึ่งพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นเข้าใจว่าเป็นพระอริยเจ้าประชุมกันวางกฎเข้าไว้ จัดว่าเป็นอนุสติคือคิดว่ากลางเดือนสามเราจะต้องทำบุญเป็นวันสำคัญ และนอกจากนั้นก็วางกฎเกณฑ์การทำบุญวันตรุษคือวันสิ้นปีเก่าวันสงกรานต์วันสิ้นวันขึ้นปีใหม่ หลังจากนั้นก็วางกฎอีกว่าวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา คือเป็นวันพระสูติตรัสรู้และนิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้คนที่นับถือพระพุทธศาสนาตั้งใจไว้ว่าวันนั้นเราจะทำบุญเป็นกรณีพิเศษ หลังจากนั้นก็กำหนดวันเข้าพรรษาเป็นวันทำบุญ วันศาสตร์เป็นวันทำบุญเพื่อผี แต่ความจริงการทำบุญทุกวันผีมีสิทธิ์รับโมทนา แต่ท่านก็ตั้งเกณฑ์ไว้เพื่อเป็นเครื่องประจำใจคนว่าวันนั้นผีจะมาโมทนาส่วนกุศล ให้ถือว่าเป็นการแสดงผลมุทุตาจิตหรือกตัญญูกตเวทีให้เป็นบุพการีของผีผู้ตาย ให้บรรดาประชาชนตั้งใจไว้หลังจากนั้นก็บอกว่าควรจะทำบุญวันออกพรรษาซึ่งเป็นวันสำคัญ และขั้นสุดท้ายนั้นท่านกำหนดว่าวันเพ็ญเดือน12คือกลางเดือน12อย่างวันนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง น้ำขึ้นเต็มที่น้ำทะเลหนุนขึ้นมาน้ำป่าไหลลงไปไม่ไหวน้ำก็เจิ่งนอง ควรที่เป็นการบูชาพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าเป็นต้นในการลอยกระทง นี่เป็นว่าพระสมัยนั้นท่านมีความฉลาด ก็ต้องประกอบกับพระเจ้ารามคำแหงมหาราชที่มีความฉลาดเป็นสำคัญ เพราะว่าการกระทำอย่างนี้นั้นกำหนดให้บุคคลบำเพ็ญกุศลแต่ละขั้นละขั้น เรียกว่าวันอื่นน่าจะไม่ว่างไม่เป็นไรตั้งใจว่าจะบำเพ็ญกุศลในวันนั้น อย่างสมมติว่าการเลยกลางเดือน12ไปแล้วแล้วก็ตั้งใจว่าวันมาฆบูชาคือกลางเดือน3เป็นวันสำคัญของพุทธศาสนาเราก็ตั้งท่าตั้งกำลังใจว่าจะทำบุญประเภทใด วันตรุษวันสงกรานต์แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าเราจะทำบุญ ต่อไปก็เป็นวันวิสาขบูชาเราจะทำบุญ วันเข้าพรรษาวันศาสตร์วันออกพรรษาและวันลอยกระทงเราจะทำบุญ ถ้าจิตไม่คิดเป็นขั้นขั้นไว้อย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงเรียกว่าอนุสติ อนุสติคือแปลว่าตามนึกถึงในด้านของความดี คิดว่าวันมาฆะนี้เป็นวันโอวาทปาติโมกข์ เราจะไปทำบุญถวายทานพระด้วยเราจะฟังเทศน์ด้วยเราจะรักษาศีลด้วย อันนี้ก็จัดว่าเป็นพุทธานุสติคือนึกถึงพระพุทธเจ้า ตั้งใจฟังเทศน์เป็นธรรมานุสติ ตั้งใจถวายทานแก่พระสงฆ์เป็นสังฆานุสติและก็เป็นจาคานุสติ อนุสติทั้งสามประการถ้าเรานึกไว้ว่าจะทำแต่มันยังไม่ได้ทำตายไปเสียก่อน ผลบุญนี้จะได้สมบูรณ์บริบูรณ์เพราะจิตเป็นฌานในอนุสติทั้งสี่ประการ รวมความว่าพระสมัยนั้นท่านมีความฉลาดดึงกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ตั้งอยู่ในกุศล ตามที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสว่าจิตเตสังคิริเถทุกขติปาติกังขา เมื่อก่อนที่จะตายถ้ากำลังใจของเราเศร้าหมองวุ่นวายในเรื่องการอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง แม้แต่จะทำความดีมาในการก่อนเพียงใดก็ตามทีถ้าใจเศร้าหมองก่อนจะสิ้นใจตายนี้ก็ไปอบายภูมิ จิตเตอสังคิเถสุคติปาติกังขาที่กล่าวว่าถ้าก่อนจะตายถ้ากำลังใจเศร้าหมองกำลังใจผ่องใส คือจะทำความชั่วมาในการใดก็ตามทีแต่ว่าเวลาที่จะตายนี้จิตน้อมเป็นด้านของกุศล สมเด็จพระทศพลทรงตรัสว่าคนนั้นไปสู่สุคติก่อน อย่างสุคติทิตาเทพบุตรเป็นต้น แต่เรื่องนี้จะไม่นำมาเล่าให้ฟังเพราะเทศมาหลายครั้งแล้ว นี่หวังว่าการที่บรรดาท่านพุทธบริษัทมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว และพระเจ้ารามคำแหงทรงวางรากฐานอาราธนาพระที่มีความสามารถในสมัยนั้น วางรากฐานในกฎเกณฑ์การบำเพ็ญกุศลไว้ถือว่าเป็นความดีของพระองค์ พวกเราก็ควรจะน้อมใจเคารพในด้านความดีของท่าน หลังจากนั้นระยะใกล้เคียงนี้คือไม่นานนักก็ปรากฏว่ามีคนบัญญัติว่าควรจะทำบุญวันเกิด วันไหนเป็นวันเกิดของเราแล้วตั้งใจว่าวันนั้นเราจะทำบุญ และก็อีกมาต่อมาก็ควรคิดว่าไอ้วันตายของบุคคลก็มีความสำคัญก็ควรจะทำบุญไว้ด้วย รวมความว่าเกณฑ์ที่เราจะทำบุญไว้มีหลายประการด้วยกันเป็นระยะระยะไม่ใกล้นักไม่ไกลนัก ถ้าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทผ่านจากวันนี้ไปแล้วก็คิดว่าวันมาฆะเราจะทำบุญตั้งใจไว้เลย คนจากมาฆะก็คิดว่าวันศุกร์เราจะทำบุญ พ้นจากวันศุกร์ก็คิดว่าเราวันสงกรานต์เราจะทำบุญวันวิสาขะเราจะทำบุญวันเข้าพรรษาวันศาสตร์ออกพรรษาเราจะทำบุญ สร้างกำลังใจเป็นทุนคิดไว้เสมอถึงวันนั้นว่าเราจะทำอะไรบ้าง ถ้าคิดไว้อย่างนี้ถ้าว่าเอิญจะตายในขณะใดก็ตามทีสิ่งที่เราคิดว่าอย่าบำเพ็ญ บุญกุศล แต่ตนยังไม่ทำมันก็มีผลเหมือนกับสาธกีเทพธิดา ตั้งใจจะไปบูชาสถูปคือกระดูกของพระอรหันต์ที่เขาบรรจุไว้ เริ่มต้นว่าจะไปไม่ทันจะไปถูกวัวนางยักษินีแปลเป็นวัวขิดตาย อาศัยที่กำลังใจของเธอจะบูชาพระรัตนตรัยมีพระอรหันต์เป็นต้น เมื่อตายจากความเป็นคนเพราะวัวขวิดแทนที่จะลงนรก กลับไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ และก็มีนางฟ้าผู้เป็นบริวารประมาณพันคนนี่ละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน การกำหนดการบำเพ็ญกุศลที่พระเจ้ารามคำแหงทรงดำริให้พระทำถือว่าเป็นความดีอย่างนี้ แต่ว่าสำหรับวันนี้เป็นวันลอยกระทง ความจริงเรื่องการลอยกระทงบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทราบกันมามาก แต่วันนี้ไปถึงวันลอยกระทงก็พูดกันอีก พูดกันใหม่ พูดครบหรือไม่ครบก็ไม่รู้ ดร.ตั้งมันได้เวลาเท่าไรนึกได้เท่าไรก็พูดเท่านั้นนะ เรื่องความสำคัญในการลอยกระทงเดิมทีนะมีอย่างนี้ เมื่อสมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณได้7 ปี วันนั้นก็คราวนั้นก็มีฤาษีท่านหนึ่งมีนามว่าฉัพพรรณฤาษี อยู่ที่เมืองปรันตปะพระนคร ไอ้เมืองปรันตปะเนี่ยมันอยู่ที่สระบุรี เวลานั้นเมืองปรันตปะที่ท่านอยู่นี้มันใกล้กับชายทะเล คือน้ำมันเป็นทะเลเข้ามาใกล้เมืองมันอยู่ไม่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้ใกล้ท่าก็แล้วกัน ในตอนนั้นน้องชายของท่านฉัพพรรณฤาษีเป็นพ่อค้าสำเภา ไปค้าขายระหว่างประเทศเมืองปรันทปะกับประเทศอินเดียสมัยนั้นเขาก็ไม่เรียกอินเดียไปผ่านที่เมืองพาราณสี ก็ทราบว่าเวลานี้สมเด็จพระมหามุนีทรงตรัสขึ้นแล้วในโลกมีพระอรหันต์มาก เมื่อกลับมาก็มาบอกกับพี่ชาย ว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าทรงตรัสขึ้นแล้วในโลก ท่านฉัพพรรณเรืองศรีท่านไม่มีอภิญญาสมาบัติ เมื่อฟังข่าวว่าองค์สมเด็จพระทรงสมบัติโสภาทรงบัติขึ้นแล้วในโลกก็ดีใจ แต่การจะเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรจากเมืองพาราณปะจะไม่ว่าเมืองสระบุรี จากนี่ไปเดินไปพาราณสีก็น่ากลัวจะต้องไหลแก่ คือเกิดมาแก่แล้วก็ตายตายแล้วก็แก่มันคงไม่ถึง ท่านก็ถือว่าโตแล้วก็เลยเรียนลัด จึงได้จุดธูปไว้ในกลางแจ้งอาราธนาบารมีพระองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคให้ทรงโปรด เป็นอนุว่าพระพุทธเจ้าทรงทราบ จึงได้ทรงเสด็จมาแต่พระองค์เดียว มาโปรดฉัพพรรณฤาษีเทศ สั่งสอนทรงเคราะห์ตามสมควรในที่สุดได้ท่านก็ได้สำเร็จอรหัตผล หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระทศพลก็จะทรงเสด็จกลับ ท่านฉัพพรรณฤาษีก็บอกว่าการที่องค์สมเด็จพระมหามุนีจะเสด็จกลับ และการจะมานี่วันนานๆครั้งพระเวลาไกล อยากจะได้สัญลักษณ์ขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไว้บูชา ดังนั้นองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้แสดงรอยพระบาทเหยียบพระบาทลงไปในแท่นหินในแผ่นหินในภูเขา ปรากฏเป็นรอยพระบาทปรากฏตั้งแต่นั้นมาและองค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงเสด็จกลับ หลังจากนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพระเจ้าเสด็จกลับแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงโปรดพญานาคในบาดาล เมื่อองค์สมเด็จพระจิตมารจะกลับเขาก็ขอรอยพระบาทเป็นเครื่องบูชา สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้แสดงรอยพระบาทไว้ที่แม่น้ำมุทานยมุทานที รอยนี้อยู่ในแม่น้ำสำหรับนาคสำหรับปลานมัสการ เขาว่าอย่างนั้นนะ นี่ในบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านท่านเวลาที่วันกลางเดือน12เขาจึงพากันว่าวันนี้น้ำมาก ควรจะบูชารอยพระบาทขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งอยู่ในน้ำโดยโบราณท่านเคยสอนอาตมายังเป็นเด็ก กล่าวคำถวายดอกไม้ธูปเทียนในการลอยกระทงขอเข้ามาโทษ ว่าเคยถ่ายอุจจาระปัสสาวะนะแถมตดเลยนะ ขี่รถตดใต้น้ำทว่างั้นถ้าขี่รถตดบนน้ำก็ไม่เป็นไรดร.ท่านสอนว่าข้าพเจ้าได้ขี่รถตดใต้น้ำ เป็นเหตุเป็นการหมิ่นประมาทรอยพระบาทขององค์สมเด็จพระชิตมารบรมศาสดาข้าพเจ้าขอประทานอภัย แต่ความจริงก็จะเป็นขี่รถตดบนน้ำนะ ขี่รถลงไปตดบนน้ำนะ เอาแต่ขี่รถตดใต้น้ำก็แย่ทีนี้ นี่เขาถือกันอย่างนี้ ถ้าจะถามว่าถือแบบนี้ถูกไหม ก็ต้องตอบว่าถูกแต่มันถูกไม่หมด ว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตไม่เคยคิดจะเอาโทษใคร ขึ้นที่ว่าการจองล้างจองผลาญเจตนาที่จะโทษกับบุคคลไม่มี ถ้าจะถามมาอีกทีว่าทำยังไงมันถึงจะถูกหมด ก็ควรจะตอบกันว่าการทำใจถูกหมดก็คือตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยทั้งสามประการ คือบูชาความดีของพระพุทธเจ้าจัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐานเรานึกไว้นี่ไอ้ก่อนจะถึงวัน ลอยกระทงแล้วก็ตั้งใจว่ากลางเดือน12เราจะลอยกระทงก็ตั้งใจลอยกระทงอย่างเดียวไม่มีผล ตั้งใจว่าเราจะบูชาความดีขององค์สมเด็จพระทศพลอันนี้มีผลแน่เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน แล้วก็การตั้งใจบูชาสมเด็จพระจิตตมารก็เพราะอาศัยจิตเข้าถึงธรรม เราจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าดีหรือไม่ดีก็เพราะธรรมะก็จัดเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน และตั้งใจบรรบูชาพระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่ทรงรจนานำพระศาสนามาเผยแพร่จัดเป็นสังฆานุสติกรรมฐาน ถ้าการทำบุญทุกครั้งจะเป็นวันลอยกระทงก็ดีวันมาฆะก็ดีตรุษสุกตาตรุษสงกรานต์ก็ดี วันวิสาขบูชาวันเข้าพรรษาวันศาสตร์วันออกพรรษาวันลอยกระทง ตั้งใจไว้อย่างนี้ว่าเราจะบูชาความดีขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ตั้งไว้แค่นี้มันตรงจิตก็ตกอยู่ในเกณฑ์เป็นฌานของพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติมีกำไรมาก และความจริงเมื่อเราคิดบูชาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วถ้าบูชาแค่การนึกจัดเป็นอนุสติก็ดี หรือบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนเป็นอามิสบูชาคือบูชาด้วยของก็ดี แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงสรรเสริญการบูชาอย่างยิ่งของบรรดาพระพุทธบริษัทชายหญิงด้วยการปฏิบัติบูชา ในการปฏิบัติบูชาในองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงสรรเสริญมาก เหมือนกับในวันที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพาน ที่ระหว่างนางรังทั้งคู่วันกลางเดือนหกวันนั้นบรรดาเทวดาและพรหม โปรยปลายดอกชบาใหญ่เท่ากระโด้งแต่จะกระด้งหรือกระโล่ เต็มเขตแห่งเมืองแห่งนางรังทั้งคู่ไปทั้งหมดปรากฏว่าพระก็ดีคนก็ดีจะเดินเข้าไปหากัน จะต้องลุยดอกชบาไปตั้งแต่เข่าหรือเลยเข่า พระอานนท์เห็นความอัศจรรย์อย่างนั้นจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าอนันทะดูก่อนอานนท์การบูชาตถาคตสิ่งของจัดเป็นมุสบูชาเป็นของดี แต่ว่าความดีนี้ใจผลแค่กามาวจรสวรรค์ด้วยพรหมโลกอย่างดีไม่พอ ถ้าจะบูชาให้ดีก็ควรเป็นการปฏิบัติบูชาคือปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้ตถาคตสรรเสริญมากถือว่าเป็นความดีชั้นเลิศ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะบูชาให้ประเสริฐตามประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ปฏิบัติตามนี้ คือหนึ่งสัพพปาปัสสะกนังที่ทรงตรัสไว้ว่าเราตั้งใจจะไม่ทำความชั่วทุกประการ ขึ้นชื่อว่าทางความชั่วทั้งด้านศีลก็ดีทั้งด้านธรรมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา อย่างนี้เป็นการปฏิบัติบูชาที่พระพุทธเจ้าชอบมาก และสองกุศลสูปสมถาเราจะปฏิบัติศีลและธรรมให้ครบถ้วนทุกประการ และสามพระจิตตปริโยทปันนังต่างคนต่างตั้งใจตัดสัมภกิเลสให้ขาดเป็นสมุจเฉทประหาร อย่างน้อยเป็นพระโสดาบันซึ่งเป็นของง่ายๆมันของไม่ยาก พระโสดาบันนี้ยากปากคอก อย่างน้อยจริงๆเป็นพระโสดาบันให้ทรงตัว ทรงให้มันได้ ถ้าไม่ได้ก็ถือว่ากินขี้หมาแทนข้าวดีกว่าทั้งด็อกเตอร์ เห็นไหม เอาถ้าอย่างนั้นอ๋อด็อกเตอร์แกเป็นด็อกเตอร์แล้วแกก็ไม่รังเกียจ ต้องไปลงเตอร์ที่อย่างนี้ ก็เป็นนั้นว่าแค่พระโสดาบันเราทรงได้ก็ถือว่าเราได้ดีอันดับต้น แต่บุคคลบนใดถ้ากำลังใจทรงความเป็นพระโสดาบันได้ก็เป็นอรหันต์ไม่ยาก เพราะว่าพระโสดาบันเข้าเขตของพระนิพพาน แต่กำลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัททรงความเป็นพระโสดาบันได้ก็ตัดกำลังใจอันดับสูงก็ตัดอวิชชาเลย การตัดอวิชชาโดยตรงมันไม่มีอะไรมากถ้าว่ากันตามบาลีมันยาก ว่ากันตามสายการปฏิบัติให้ได้จริงเป็นของไม่ยาก คือมีกำลังใจคิดรังเกียจโลภะความโลภ คือแย่งเขา โทสะความโกรธเรารังเกียจโมหะความหลงเรารังเกียจ แล้วก็รังเกียจการเกิดเป็นมนุษย์รังเกียจการเกิดเป็นเทวดาและรังเกียจความเป็นพรหม เรานิยมจุดเดียวคือพระนิพพาน คิดว่าถ้าร่างกายนี้มันพังเมื่อไร สถานที่สามสถานเราไม่ไปคือมนุษย์โลกเทวโลกกับพรหมโลก จุดที่เราจะไปจุดเดียวก็คือพระนิพพาน นั้นนอกจากนั้นกำลังใจก็หวนกลับมาก็ว่าขึ้นชื่อว่าโลภะความโลภก็ดีโทสะความโกรธก็ดีโมหะความหลงก็ดี สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นศัตรูสำหรับเราเราไม่ต้องการมันทำมันบ่อยๆคิดบ่อยๆอาการมันก็ชิน อย่างนี้ถ้าทรงความเป็นพระโสดาบันได้ตายเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้นเป็นอรหันต์เมื่อขณะที่จะตาย อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายแสดงพระธรรมเทศนามาแรงมันก็ยังไม่ค่อยจะมี มองดูเวลาก็เห็นหมดเวลาพอดีเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็เลิกเพียงแค่นี้ก็แล้วกัน ในที่สุดถึงพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ ขอจงอภิบาลบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านให้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนาสุขาภละและปฏิภาณทำใดที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี และพระอริยะทางโลกทั้งหลายก็ดีที่บรรลุแล้วขบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วที่อยู่ในที่นี้